อย่าพากูเขาอมนะ
เบรกไม่มี
โอเค นี่คือที่ทำงานของเราแหล่งใหม่แหล่งมั่วสุมแห่งใหม่ แบบไหนเดิน มาเขาฟังนี่ มาเขาเอา วันนี้เรามาทำรั้วกันฮะ วันนี้เรามาเผารั้ว <laughs> พอดีเจ๊ใหญ่เขาจ้างฮะ จ้างทำความสะอาดรั้ว <laughs> เขาจะทำรั้วใหม่ รั้ววัดรั้ววัด แก บอกให้ตัดหญ้าเราเผาเลยฮะเราสุมเลยฮะ โอ้แดดร้อนว่ะตอนบ่ายโมง อันนี้เราทำตั้งแต่8 โมงแล้วนะเพิ่งได้ถ่าย ตอนแรกนี่หนาตึ๊บเลยแหละ ดูบางนี้บางนี้เขาทำงานกินข้าวปุ๊บอ่อนแอเลยฮะ
ไม่มีแรงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเคลียร์ลวดหนามออกก่อนนะ เออ ค่อยๆดึงทีละเสาออกกันอย่าไปดึงอย่างนั้น ดึงตรงเสามัน เผากระจุยกระจายหมด เออข้างบนด้วย <laughs> ออกทั้งเสาเอาออกเลยเสานั้น ออกมาเผาเลย
บ้าแต่เขาด่าหาหลักไม่เจอ
ไม่มันอยู่คนละจุด มันเอาความห่าง บางอันไอ้ฝังเสริมเฉยๆ ดูเมื่อกี้เผาไฟเมื่อกี้ลาม <laughs> เก็บเป็นเขาหน้าเพิ่นพี่น้องเลย ไฟลามหอดพี่ <laughs> เก็บเป็นไปไอ้บ้านเพิ่น ดีนะวิ่งมาดับทัน จวดอีหลี
ตอนนี้มันมัดแล้วอะ
ฮะ มัดยังไง ไหน มันมัดกัน เอาข้างบนออกกัน อย่าไปสับงั้น เออ ข้างล่างมันมัด
ร้อนวะเนี่ย
ร้อนไหม หัวร้อนกว่าแดดอีก มัดอะไรอย่างนั้นวะ
ครีมไม่ได้เอามา ไม่ใช่ครีมอันนี้ครีมกันแดด
ไม่ใช่ ใช่ไหม โอเค พอแกะออกแม่งตอกตะปูอ้อมเสา <laughs> โอเค ดึง เอารถ เดี๋ยวเด็กน้อยจะมาซื้อท่อม เดี๋ยวเอาเส้นเทิงออกก่อนเดี๋ยว ขี่กันอยู่ ดิวมาแล้ว เอาดิวไงเมื่อกี้ แป๊บนึง
ดึงสายตาเลยใช่ไหม
เดี๋ยว เอาเส้นนี้แยกออกก่อน <laughs> สุมเล่นมา เลย ให้มาจุดข้างบนดีกว่า หนามใช่ไหมเรา มีหนามใช่ไหม กูมีมีด เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก โอ้โหหนามแหลมปิดเลย ทีนี้ต้องตัดต่อตัด หนามสอดเกือบ หนามทะลุเกือบ เปิดแต่บ่มีเกือบนะมึง น้ำมันเหลือไหมมิก หมดแล้วใช่ไหม แป๊บก่อน มาดูช่างไฟในตำนานกัน สายสุมสายสุม ไม่ใช่สายสุ่มสายสุม พอซุมเพลิง ขุดอะไรขนาดนั้น <laughs> เอาทั้งดินเลยเหรอ เอาเบิด ก็แล้วแต่ เนี่ยเสาพวกนี้เอาออกไป เผา อย่างเดียว มีหลักฐานนะฮะ ทำหลักฐานได้หมดแล้วว่าใครเผาอะไร โอ้ย ห่อนถูกวะ
เนี่ยมันติดเนี่ย
ช่างมันเอาไว้ก่อนทำฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นใกล้แล้ว เหลือนิดเดียว
แล้วตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงนี้แค่นี้เลย
เดี๋ยว ตรงนี้ค่อยมาไล่ทำเอาฝั่งนู้นก่อน เก็บรายละเอียด เผาเรียบร้อยดีฮะ โอ้ไปใส่ <laughs> รับเหมาไอ้นิก แกแบกข้าว <laughs> เผาไป เผาอย่างเดียว เผาโลด นี่ก็เผาไป อันนี้ไม่ลวดหนามมันมีเหรอ ปล่อยไว้ก่อน เก็บพวกเศษไม้ใหญ่ๆ ไปเผาก่อน สองคนฮะ งานเหมาฮะ สองคนฮะ
เอาลวดหนามขึ้นข้างบน
ข้างบนไหน
ไม่แปลนแล้วเอาไปข้างบน
เผาลวดหนามไปแล้ว เผาอย่างเดียวครับ พยายามทำให้มันสะอาด โอ้ เหยียบหนาม มันสอดเกือบไปแล้วสิ ปื๊ด โอ้โห แหลมปิดเลย ไอ้เหี้ย เอาใครโทรมาอีก เฮาสิเฮ็ดจากเสาไฟ เลยกกเสาไฟประมาณสามสี่เสา เลยกกเสาไฟไปฮอดไสวะ โอ้โห ฮอดเลยต้นกล้วยไปอีก เลยต้นไม้ใหญ่ๆ ประมาณ 100 เมตรฮะ แกบอก